เออ
อีหนองนอกนี่มาประจำ ปลามันเยอะ หนองนู้นไม่กล้าไปแล้วแก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นหนองในจ้ะ ไม่มีปลาเลยเหม็นอย่างเดียวเลย แต่ปลาที่นี่นะใครมาหากินไม่ตรงเวลามันก็ไม่ได้กินแล้วปลานะเพราะว่าปลาที่นี่มันขึ้นเป็นเวลานะตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่มเนี่ยปลาเบญจพรรณมันขึ้น ปลาเบญจพรรณไม่ก็ปลาสร้อยปลาซ่าปลาซิวปลาไอปลาเล็กๆกันแหละปลาเบญจพรรณพอปลาเบญจพรรณขึ้นปุ๊บเดี๋ยวพอ สี่ทุ่มถึงตีสองนี่เดี๋ยวปลาหัวหนักขึ้นแล้ว ปลาหัวหนักก็ปลาสวายปลาชะโดปลาเทโพ ปลาไอปลาใหญ่ๆเนี่ยปลาหัวหนักพอปลาหัวหนักขึ้นปุ๊บเดี๋ยวพอตีสี่ตีห้าเดี๋ยวปลาต้องโกขึ้นแล้ว ปลาต้องโกขึ้นได้หน่อยนะพอหกโมงเจ็ดโมงได้มีปลาป่นมั่ง ปลาปีก้ามั่งมาวานมาทอดได้โปเต้ไป ใครก็มากินทิ้งไว้ก็ไม่รู้ขวางแห ในเรื่องในราว กินก็ไม่รักษาสุขภาพ
โอ้โหไอ้นี่อาชีพตกเบ็ดโอ้โห
แวดล้อม
ดูเบ็ดเลย
เป็นไงล่ะมรดกผม ไม่ค่อยมีใครได้อะผมจะได้ เอ้า แต่ มีคนมาทอดแห่ด้วย แต่เดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์มามีตีนกงตีนกบ มึงอะไอคนถือแห่อะ เฮ้ยรับรางวัลเต๋า ทีนี้แล้วหูดีเชียวนะมึงอะ ลุยน้ำลุยน้ำไปเออ
นี่ เล่นสมบทบาทครับพี่น้อง คนที่ให้รางวัลก็ยืนอยู่ตรงแอ่งตรงนั้นน้ำลึกนิดนึงครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ มีการทักทายกับศิลปินครับ นี่ครับครับ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับดาวตลกน้องเต๋านะครับ
เอาละครับนี่
ใครจะให้ก็รีบให้นะครับเขาอาจจะไม่อยู่ให้ให้แล้ว เล่นที่นี่แล้วก็กลับไงเออ มึงอะ อะไรของมันวะ ต่างคนต่างหากินนะเว้ย อะไรของมันวะ
เอา
ไม่สนใจทำมาหากินของเราดีกว่าถือว่าบอกแล้ว เราไม่ใช่นักเลงนะเราก็เออทำมาหากินให้คล่อง
เดี๋ยว อ้าวต้องเรียกใครทางด้านนู้นครับ
ฮะ ขอสองคนนะแม่ เห็นเรียกเต๋าแต่มองหน้าผม อ่า
คุณครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ ชมการแสดงกันต่อไปครับนี่คนมีอาชีพครับตกเบ็ดอีกคนทอดแห การทอดแหนี่ต้องนิ่งๆครับพี่น้อง ปลา ทำท่าเดี๋ยวถ้าปลาผุดขึ้นก็ โอ้โห เดี๋ยวลอยน้ำไปเก็บนะเออ เบ็ดเบ็ดลงน้ำครับ
น้ำกระจาย
การตกเบ็ดเนี่ยต้องตีน้ำให้แตกปลาตกใจนะครับเรียกว่าเหยื่อหล่นลงมา
ติ๋ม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  ติ๋ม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 
มัน คิดว่าปลาขึ้นแล้วครับจ้องไงดีพอได้จังหวะครับ เฮ้ยคม
ได้แน่นอน โคมเนี่ยยังไงก็ได้ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ต้องมาซีเรียสมันเราไม่ได้หากินแค่โคมเดียวเอาลงตะข้องไปก่อนเป็นเคล็ด แต่ถ้าเกิดเคล็ดมากๆนี่ก็ทาไอ้ยาแคเคล็ด
นึกนึกชื่อยาไม่ออกแล้วเสือกจะเล่น
โอ้ อ้าว เฮ้ย เบ็ดไข่เนี่ย โอ้โห จะบอกคุณบุญกวง อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ท่าทางจะหากินไม่เป็นแกเอ้ย เบ็ดก็ต้องปักตามคันคูคันคลองไอ้นี่เสือกมาปักในหนอง มึงจะได้กินไหมเนี่ยปลาเนี่ยฮะ
โยนกันเบ็ดทิ้งกันแล้วครับ
เกี่ยวแหกูขาดทำยังไงเนี่ย โอ้โห หากินไม่ได้เผื่อแผ่คนอื่นก็แล้วคนอื่นเขาจะเดือดร้อนไหม ย้ายที่ไว้
เอาย้ายก็ย้ายสิกูกลัวมึงซะเมื่อไหร่ล่ะ แม่งนักเลงซะด้วย
หากินไม่ดูคนอื่นก็เราคนอื่นก็หากินกันยังไง แหกูขาดเนี่ยใครจะเย็บแหกู กูเย็บแหไม่เป็นนะเว้ย หากินเป็นอย่างเดียว
เบ็ดคันเบลเลอร์บล่ามองไม่เห็นตามัวดูส้นตีนอะไรล่ะ ดูสินั่นมันมันเขามองไม่เห็น ไอ้บันไลไส้
โอ้ ไม่ครับ
จ้องดูปลากูระแวงแทนเลยเนี่ย ติ๋ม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  ติ๋ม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 
ใครก็มาเรียกแม่กู น้ำบ้านนี้ ตวัดดังติ๋มติ๋ม
ติ๋ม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 
ไอ้ชนปัก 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 ป๊อกอ่ะ เฮ้ยรู้จักป่ะไอ้ช่อนป๊อกอ่ะ เนี่ยปลาช่อนนั่นแหละแต่จนมันจะเล็กๆนั่นแหละเออนั่นแหละเขาเรียกไอ้ช่อนป๊อก
หวั่นน้ำไม่แรงปลาไม่มาเว้ยเฮ้ยหวั่นให้แรงหน่อยนะ ติ๋มต่อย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  ติ๋มต่อยติ๋มต่อยติ๋มต่อยต่อย
โอ้โหไอช่อนป๊อกกำลังแทะอ้อยเลย ดูมันกินไม่เลือก กินแม้กระทั่งอ้อย อ้อยไม่ค่อยดีนะเนี่ยอ้อยเนี่ย ต้องพาไปรักษาซะไหม
ขอเลาะในนาสนตี
เอาดิ เขินเขิน
ตุ้ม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 
ลืมมาครับคิดว่าปลาขึ้นแล้วทีนี้ ครับ กะว่ายังไงเสร็จแน่ครับ ย่องเข้ามาครับ จะลื่นตะลิ่งไปแล้ว พอได้จังหวะโอ้มนี่ ไอ้ลิงลงเลย นี่ต้องมีอุปกรณ์ลงน้ำพวกมนุษย์กบนี่ครับ
โดน
โอ้โห
กูว่ามึงถอดดีกว่าไหม
เอาละครับยังไม่เจอเป็ดครับ
เบ็ดอีกแล้ว จะได้เบ็ดอีกแล้ว ไอ้นี่ทางจะไปตักเป็นร้อยนะมั้ง ทอดตรงไหนเจอทอดตรงไหนเจอ
อ้าวหักเบ็ดทิ้งกันแล้วครับ โอ้ย
เอามรดกกู ไอ้
โอ้โห
นี่นี่เฮ้ย
ไป เฮ้ย เบ็ดมึงหัวขนาดนี้ไปตกปลาวานเถอะ
เอาละ
หมดกัน
ใครจะมากินเบ็ดมึงเนี่ยปลา
หมดเลยแต่ปอกกับยายอ้อยกูไปหมดแล้ว ยอมไม่ได้แล้วเฮ้ย มานี่ดิมึงอ่ะมานี่ดิมานี่ มึงคุยกูได้ยังไงเนี่ย
อะไร ว่าจะไปหามึงที่บ้านพอดีเลย เดือนแปดขึ้นแปดค่ำกูบวชและมึงไปนะ
ไปเป็นเงิน
มึงจะบ่นแล้วมึงจะทำอะไรแล้วแต่มึงแต่มึงอ่ะมาหักเบ็ดกูทำไม
ไม่ไกลละอ่างทองเอง วันเดียวถ้าเกิดมันไกลนักมึงก็เสียสละเวลาสักวันนึงไม่เป็นไรหรอก เอาหน้าเขาโบสถ์บุญเยอะ
อะไรของมึงวะ มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเนี่ยกูพูดถึงว่าตัวมึงเนี่ยตัวของมึงเนี่ยมาหักเบ็ดกูแล้วตัวกูเนี่ยจะเอาที่ไหนหากิน
ขนมจีนไม่ต้องมีอยู่แล้วล่ะ ขนมจีนน้ำยาผัดหมี่แกงเนื้อต้มฟักอาหารห้าอย่างนี้กูจะหามาให้มึงกินเลย ให้พร้อม
มึงไม่เข้าใจกูใช่ไหมเนี่ย
ไปบ้าง
กูพูดถึงว่าตัวของมึงเนี่ยเข้าใจนะตัวมึงมาหักเบ็ดกูและตัวกูนี่นะ
อ่า อ่า จ้า
จะเอาที่ไหนหากินแล้ว
อุ้ย เรานี่เลี้ยงได้แค่เราขาวนะ เราแดงเลี้ยงไม่ได้แล้วกูคนจน
อะไรของมันวะ
จะไม่จะมีจะมีให้กิน
ว่าพูดไม่รู้เรื่องเอาหูไปดิ
หืม
หูหัวหมูไม่มี
ไม่ได้บวชแก้บนบวชทดแทนพระคุณแม่กู นะพ่อนะไปนะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรของมึงวะ
โอ้โห ไม่จะโวย มีแต่ใบไม่มีรูเลยมึงอ่ะหูตึงก็ไม่บอก
น่าเกลียดจะบ้าไงเนี่ยหูอยู่ดีๆเดี๋ยวจะให้เอาหูออก เดี๋ยวบัญชาเขาไปบวชให้กูละ
ไอ้งี้มึงคอยกูเดี๋ยว
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออ อุ้ยไม่รู้เรื่องแล้ว
ไปร้านนี้นะ เอามาให้กูด้วย เอาสั่งพิเศษเลยไปกินมาแล้วเมื่อหัวค่ำยี่สิบบาทแค่นี้ อร่อย นะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย หืม
เดี๋ยวนี้เจาะหงเจาะหู
ถุงเท้าใหม่ ฮะ
ได้ยินเปล่าสายเต็ม
เออแววแววเว้ยปะ โอ้ยทักเตง
ชัดเจนเลย
ทักเตงเลย
มึงรู้ไหมเนี่ยว่ามึงหูตึงเนี่ย
เอาละ
เออ
โอ้ยกูไม่รู้อ่ะเนี่ย
มึงคุยกับใครเขารู้เรื่องบ้างป่ะเนี่ย
ไม่รู้บางคนก็ทำหน้ามึนๆว่ะ
มึงเข้าใจใช่ไหม
เออกูเรียกกูได้ยินมึงเลยมึงคุยกูรู้เรื่องมั้ยล่ะ
คุยรู้เรื่องแล้ว
ใช้ได้เลยอ่ะอันนี้ดีวะ
เออเออมึงหูตึงอะว่างๆไปหาหมอบ้างนะมึงอะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
อ๋อมึงมึงตึงใช่ไหม
ไม่ไกลหรอกอ่างทองเองแค่มึงไปอย่างเดียวพอมึงนี่พูดรู้เรื่องรู้เรื่อง
เออเออยี่รู้เรื่องนะเอออันนี้เลยอ่ะมึงหักเบ็ดกูทำไม
เออ เอาไปมึงเหรอ
เบ็ดกูดิ
กูขอโทษทีกูไม่รู้
อ่ะแล้วกูเอาที่ไหนหากิน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมึงไปตะข้องมาเดี๋ยวกูทอดให้มึงตะข้องหนึ่งหรือมึงก็กลับไปกินที่บ้าน
อะไรมันจะต่อไปอ่ะ
วันต่อไปมึงก็มาเจอกูที่นี่ใช่ไหมแล้วกูก็ทอดให้มึงวันละตะข้องตะข้องตะข้องแล้วมึงกับกูสองคนก็เป็นเพื่อนกัน
เออ เออ
แล้วพอถึงเดือนแปดขึ้นไปค่ำมึงก็มาเป็นม้าให้กูขี่วนรอบโบสถ์
เออนี่ความคิดดีกูได้บุญเยอะเลยเนี่ยเออเออนั่ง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 ก่อนนั่งก่อน
เอ อ ฮะ
นั่งก่อน
อ่ะลุกดิ
อ่ะนั่งก่อนดิ
ลุกดิ
เอาทำไมอ่ะ
จะได้นั่งก่อน มึงคนชวนกูนั่งก่อนเลยหน้ามืด
เออเออแต่ว่ามึงมึงชื่ออะไรวะ
ลืม
เอา ชื่อมึงอ่ะก็นึกให้ดีๆดิชื่ออะไร
นึกแล้วลืมจริงๆ
ตัวมึงอะตัวของมึงในบัตรประชาชนตัวของมึงอะชื่ออะไร
ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยกูชื่อไอ้ลืม
มึงเนี่ยนะ
เออนักลืมอ่ะนักลืมอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วมึงชื่ออะไร
อะไร
อะ มึงชื่อ อะไร
อะไร
โอ้ดีได้กวนส้นตีนซะด้วย มึง ทั้งเนื้อทั้งตัวของมึงเนี่ยเลือดเนื้อเชื้อไขมึงเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
ก็ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยกูชื่อว่าไอ้อะไร นายอะไร
ไอ้อะไร
เออ
โอ้ย แล้วดาลงดาราเยอะแยะมึงไม่เอามาตั้งชื่อเลียนแบบเขามั่งและชื่ออะไรและชื่อมึงก็ชื่อกูเนี่ยถ้าเรียกรวมกันหากันได้หาเลย
ว่า
ลืมอะไร
เอางี้เดี๋ยวไปเอาตะข้องมาก่อน
มา
เอาตะข้องมาก่อน
เอาตะข้องมา
เออเออ
อย่ามาเสียงดังมันหนวกหูตะข้องอ่ะ
ตะข้องไม่ใช่ตะข้อง ไปแล้วไปแล้ว
ไปไม่ไปไม่รู้หรอกแต่ชวนเขาไว้ก่อน มันจะลำบากกันอีตรงเนี้ยนะ
กระจงกระจงเจ้าข้าเอ้ย
วนไปรถแล้วไม่ยากแล้ว
กระจงกระจงเจ้าข้าเอ้ย บ้านนี้ช่องนี้ใครเป็นคนดีมีวิชาสามารถจับตัวผีเสื้อทองได้พระท่านกฤษดาจะมอบเมืองกึ่งครึ่งพระนครของแกราชธิดาเป็นคู่แต่งงานกระจงกระจงเจ้าข้าเอ้ยกระจงกระจงเจ้าข้าเอ้ยกระจง โอ้ยจะไปว่ายน้ำที่ไหนวะเนี่ย
ว่าจะไปหาแกที่บ้านพอดีเลย เดือนแปดขึ้นแปดค่ำฉันบวชนะแกไปนะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไป
อะ
เดี๋ยวไป
จริงไหมเนี่ยโอ้เจ้าไก่ไปช่วยด้วยไง
เออ เออ ไม่ฟังอะไรผิดแล้วฟังทีนะฉันนี่ชื่อหัวหมูอภิมาน
พูดเป็นเล่น
อืม
จะไปทำขวัญให้ด้วยไงนะ ไปเปล่าถ้าเกิดแกไปจะได้บอกเลิกดวงแก้วกับพรเทพ
เฮ้อ ฟังอะไรเพี้ยนไปใหญ่แล้วฟังดีๆนะฉันนี่ชื่อหัวหมูอภิมานนะเป็นทหารอยู่ในเมือง
ไม่กลัวเปลืองหรอกแต่ขอให้ไปเถอะนะ
กูบอกกูอยู่ในเมือง
เอ้าพระก็ใส่สีเหลืองสิวะ
ฮะ กูบอกกูอยู่ในเมืองไม่ได้แต่นี่เหลือง
มาแล้วครับ
บ้าที่ไหนก็ใส่สีแดงก็ใส่สีเหลืองอ่ะ
อะไรพวกเดียวกันไหมเนี่ย ใครเนี่ย
แกคุยกับมันรู้เรื่องไง
โอ้ถามมาได้ไม่รู้สักคำ
จะไปรู้อะไรหูมันตึง
หา หูตึง
รถติดจะมาวานไปดึงเลย
คุยไม่รู้เรื่อง
แกมาไหมเนี่ย
ฉันไปตีของร้องเปล่าหาคนดีมีวิชาใครบ้างที่สามารถจับตัวผีเสื้อทองได้พระองค์ท่านกฤษดาชมอกเมืองกึ่งครึ่งพระนครพระกบราชธิดาเป็นคู่แต่งงาน
จริงไหมเนี่ยเจ๊
จริงไหม
นั่งงี้เดี๋ยวฉันเข้าไปหาเจ๊ในเมืองเลย
แล้วมีวิชาหรือเปล่า
มีสิเจ๊
ถ้ามีวิชาฝากบอกไอ้เรื่องมันด้วยฉันลงหน้าไปก่อนนะไปแล้ว รู้คุณจะให้รางวัลเรียก
ฮิว ใคร เจ๊แหละ
ว่าไง
นี่นั่งนึกชื่อกันอยู่ตั้งนานนี่แกชื่ออะไรนะ
โอ้โห ฉันชื่อหัวหมูอภิมัน
ไปซะไกลๆส้นตีนเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว
อ้าว
ทำไม
อะไรอ่ะ
มึงไม่ไปกูก็บวชช่องกูได้
เฮ้ ที่ไหนที่ไหนก็บวชกลางวันทั้งนั้นเนี่ย
บ้านพ่อบวชคืนไง มึงไป เก่งด้วย คนจะบวชเนี่ยมักจะมีมารผจญทำไมไม่ลืม
กูถามเลยดีนะว่าชื่ออะไรเสือกย้อนถามกูว่าบวชกลางคืนหรือบวชกลางวันนะ
ไอ้บ้า
งามไส้
ตัวเขาเนี่ยชื่อหัวหมูอภิมานเขามาประกาศใครมีวิชาดีสามารถจับผีเสื้อทองได้เจ้าจะแบ่งมือให้กึ่งครึ่งพระนครพร้อมด้วยทองทะลุปากหนังทุกแตงแดงทุกแต่แล้วยิ้มขึ้น
เออ ไอ้นี่จะเป็นไรแล้ว ดูเป็นม้าให้กูก่อน นะเออเออใจเย็นๆกูฟังอยู่
เออเออได้แหละเดี๋ยวที่กูบอกเข้าใจปะ
เออ จริงไง
เออ
ผีเสื้อทองตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียวเลยเพื่อน
ทางนั้นไปก็กูเลย
ทำไมวะ
หน้าบ้านกูมีเป็นหมื่นเลยอะ
ผีเสื้อทองนะ
โอ้โหมีทุกอย่างเลย
เหรอ
เออรับรองนะคบกับกูไม่มีขาดทุน
ไป
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง และสำหรับฉากต่อ